Risa Channel มาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ Risa ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องไอคิวอยากกินลาบหมูนะคะทุกคนแต่ว่าน้องไอคิวบอกว่าน้องขอทำเองนะคะวันนี้ Risa ก็จะให้น้องเป็นคนทำนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนว่าน้องไอคิวนั้นจะทำลาบหมูออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรและจะอร่อยสักแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณแม่ก็ได้นำหมูใส่กระทะแล้วก็เติมน้ำให้เล็กน้อยนะคะให้น้องเป็นคนคั่วหมูเองนะคะ น้องไอคิวจะเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบช่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานครัวนะคะทำกับข้าวก็ชอบมาช่วยนะคะวันนี้ก็มาขอทำลาบเองนะคะ เมื่อตักใส่ภาชนะแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนปรุงนะคะทุกคนคุณแม่ก็ได้เตรียมเครื่องปรุงมาวางไว้ให้แล้วนะคะต้นหอมผักชีหอมแดงซอยมะนาว แล้วก็จะมีผงชูรส น้ำปลาแล้วก็พริกป่นนะคะ คุณแม่ลืมเอาข้าวคั่วมาให้น้องนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปเอามาก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้น้องก็ได้ปรุงเครื่องนะคะโดยการใส่พริกป่นลงไปค่ะ จะปรุงไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่าเด็กทานได้นะคะทุกคนชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะจากนั้นน้องก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ น้องไอคิวอยู่แค่ป.1 นะคะทุกคนแต่ว่าจะชอบแบบว่าทำอาหารทำงานบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ น้องจะชอบทำตั้งแต่แบบอนุบาลแล้วนะคะ น้องเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรน้องก็จะชอบช่วยนะคะอาสาช่วยอย่างทำกับข้าวก็จะขอแบบว่าขอช่วยทำเป็นลูกมือนะคะบางทีก็ขอเจียวไข่เองขอตำพริกขอหั่นผักอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้องก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะทุกคน จากนั้นน้องก็คนให้เข้ากันตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหลายช้อนหน่อยนะเพราะว่าช้อนเล็กนะคะ ฝึกให้น้องทำตั้งแต่เล็กนะคะน้องจะได้ฝึกเป็นนิสัยด้วยแล้วก็น้องจะได้มีความรู้ติดตัวนะคะทุกคนสามารถเอาตัวรอดได้นะคะเมื่อเวลาที่แบบว่าอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทานน้องก็จะได้นึกถึงว่าน้องเคยทำกับข้าวอะไรเป็นคุณแม่เคยสอนให้ทำอะไรน้องก็จะเอาตัวรอดได้ จากนั้นก็บีบมะนาวใส่ค่ะ คุณแม่หั่นมะนาวไว้ให้2ชิ้นนะคะ น้องก็จะบีบใส่ทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็เหลือโรยต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงซอยนะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยก็ไปนำผักมาตกแต่งจานนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะกินข้าวได้เลยค่ะ ดูน้องไอคิวตั้งใจทำขนาดนี้รสชาติต้องออกมาแซ่บหลายๆแน่ๆเลยจ้า ตอนที่ทำคลิปกลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนหอมทั่วบ้านเลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วน้องก็เทใส่จานค่ะทุกคน จากนั้นก็ไปหาผักมาจัดจานนะคะ เตรียมไปวางเสิร์ฟที่โต๊ะกินข้าวได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนรสชาติแซ่บอีหลีค่ะทุกคน สำหรับคลิปทำลาบของน้องไอคิวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปทานข้าวสวยร้อนๆกับลาบจานแซ่บๆของน้องไอคิวก่อนละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ